เข้ามาบรรยากาศข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บ มาด้านนี้ก็จะเป็นโรงเห็ดเรียงกันไปครับ ตรงกลางเป็นทางเดินครับ รอบๆก็จะเป็นสวนแบบนี้ครับ อันนั้นพุ้นฮั้วครับ ไผ่กล้วยเป็นฮั้วยาวไป ปึ๊บครับ ย่างเข้าไป โรงเห็ดก็สิอยู่ซ้ายขวาครับ เดินไปเดินไปครับ มีพืชหลายอย่างครับ ไผ่กล้วย ตัวนี้กล้วยป่าบ่ครับเนี่ย ตอนนี้เพิ่นกำลังบรรจุให้เฮาครับ บรรจุใส่ถุงละ 10 ก้อนครับ บรรจุแล้วก็สิเอาขึ้นรถเดินทางไปสารคามครับ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เฮาเก็บได้ 3 เดือนว่าติอันน่ะ
3-4 เดือนพุ้นล่ะ
3-4 เดือน
ครึ่งปีก็มี แต่มันสิดอกน้อยไปเรื่อย
ลงเลยให้ได้ 4 เดือนแล้วเด้ ถึงละ
ที่ต้องการเฮาแบบอยากได้ให้มันได้ดอกเร็วๆ จำนวนเท่าเก่านั่นแหละ แต่ว่าเฮาต้องเร่งเวลามันเอา
โอ้
เปิดปากกว้างเลย
เปิดปากกว้างเลย
มันเฮาเอาไว้ 6 เดือนมันก็ออกเท่าเก่านั่นแหละ กับเฮาเร่งมันออก
ถ้าเฮาเร่งมันออกเนาะ
เฮามันเบิดอาหารมันก็เซาออก ดอกน้อยไปเรื่อย คือปากกว้างมันได้ดอกหลายไว
ก็สิได้ไวขึ้น
น้ำหนักได้ไว ได้ไวขึ้น บ่ต้องรอโดน ออกพร้อมกันเบิด
เฮาก็สิบ่ได้เสียเวลาโดน
นี่มันนี่ก็ 3 เดือนก็เปิดปากกว้างไว้เลย เร่งมันออกให้เบิด
เปิดปากก็พีถุงอันนี้ออกเลยเด้
แล้วมันมีตัวอย่างอยู่ในโรงมันอยู่
โอ้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวอย่างครับ
เดี๋ยวเบิ่งตัวอย่างเขา เบิ่งแล้วมันดันออกก่อน เบิ่งก่อน
ฮะ
อ่ะ มันออกก่อน
อันใด โอ้ มีลักออกก็มีครับ นี่วัยรุ่นใจร้อนเลยนะ
มันอันนี้ มันใจร้อนกว่าหมู่
มันใจร้อนเต็มที่แล้วครับ
มันเต็มก่อนหมู่นั่นแหละ
เต็มก่อน
มันก็ดันออกมาก่อน
ดันออกมาก่อนซั่นครับเพิ่นว่า
อันนี้คดีแค่3 มื้อสิดันออกมาอีกคือกัน
ถ้าบ่ได้เปิดได้ดันฟ้าขึ้นมา
มันบ่ได้เปิดก็ดันออกมาเลย
เดี๋ยวพี่จ้อยว่าตัวนี้แล้วตัวสุดท้ายเจ้าสิเฮ็ดแบบหาเนี่ยอันสุดท้าย
ไป เราต้องไปเบิ่งตัวอย่างครับ
จัก2-3 เดือนไปเปิดแบบนี้เด้อ
ลงทางไปอีกโลงหนึ่งสองโลงพุ่นน่ะ
โอ้ยเถอะ
โลงสิเปิดไม่น่ะ
โอ้นี่บ่บี้เบิ่งไว้
เพิ่นว่า สิออก
โอ้ย
ศึกษางาน
ผมข้าไปตัดไม้เสียไม่ได้ไปตัดไม้นะ
<laughs>
บอกว่าเฮ็ดมั่วเลย
โอ้เปิดปากออกซั่นเลยสิเท่าบัดล่ะเปิดออกซั่นเลยน่ะ
ฮะ
เจ๊งเค้กเลยบัดนี้ผม
อยากเฮ็ดไหมเด้อ
<laughs> ตีดอกแล้วครับ
เปิดกิ่งแล้วก็เอา แล้วก็กรีดข้างล่างออก
อืม
ใช่ไหม อันนี้ก็ว่าเสียวออกมันเป็นนางฟ้าตัวเนี้ย
อันนี้นางฟ้า
ตัวนี้นางฟ้าที่นี่ลงนี่ก็นางฟ้าคือกัน
โอ้
เปิดโลงที่ได้เก็บอยู่ดอก
เออหมู่อันเอียนน่ะมันซื้อนำ
อันนี้โรงเห็ดอิหยังครับเนี่ย
มันผู้ใดมันคือสีขาวๆคือเห็ดกระด้าง
อันนี้เห็ดอิหยังเนี่ย
อันฮังการี
เนี่ย
ใช่
เห็ดขาวนั่นมีคนเอามาขาย
นี่แหม อันนี้เห็ดอิหยัง
ข้ามเลย
โอ้ซื้อมาตัวนั้นน่ะ
<laughs>
ซื้อมาเราที่เหลือเราอยากได้เอามาหรือว่าสิมาลองเฮ็ดอันพอต้นไม้พะนาบ่มีเวลาเฮ็ดก็ตากแดดเบิ่งซั่นล่ะ
โอ้
เป็นร่อง
นายช่างบ๊อบบี้เบิ่งตัวอย่างไว้เด้อเพิ่นเฮ็ดจั่งใด <laughs> นั่นนายช่างเฮ็ด
ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ให้เห็น
ถ่ายไว้ก็ได้ก็ถ่ายเราก็
เออ นี่น่ะถ่ายไว้อยู่
มาเฮ็ดก็ได้
ใช่แล้วครับ
เนี่ยเอามายุค่าตัดหรือไม้ไผ่ก็ได้เด้อตัวเนี้ยเดี๋ยวง่ายๆ
อืม
ครับ
ตัวนี้เฮ็ดตัดเม็ด40
ใน 30
เนี่ยเม็ด40ก็ได้30ก็ได้
โอ้มันเอียงๆจักหน่อย
อันนี้มัน
เนี่ย
ดอกดำเนาะ
ตัวเนี้ยตัดแค่เม็ด40
นางฟ้า
อืม
ครับผมก่อนเบิดอายุหน่อยนะเฮ็ดที่
บางครั้งก็ตัดแขงหัวมันตัวเหนียว
อืมเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่
เพื่อมันจะดันออกดันเข้าได้เขาปาดหัวจักหน่อย
หลังจาก 3 เดือนเปิดออกเลย
ครับผม
แล้วก็เอาขึ้นจากพื้นดินขึ้นมาจักหน่อยนี่แหละบ่มันติดดินแล้วปวกมันขึ้น
มันก็จะได้ออกครับ
ครับ
อีกตัวนี้25
โอ้อัน
เส้นเอาตัวนี้มา
อิฐก้อนเดียว
วัดหัวตะปูตัวนี้มา25
รองฐาน
เส้น
ครับผม
25 เส้นหรือ25 นิ้วอะ
ครับ
25 นิ้วมันหนาเส้นวะ25 นิ้วบ่
25 เซน25นิ้วก็ไม้บรรทัดหนึ่งพู้นแหล้ว
25 เซน
เห็นบ่
ครับ
เออนั่นล่ะวัด25ละจำได้ว่าตัวนี้ล่ะมัน
เออ
ครับผม
จะเอียงพอดีมันจะบ่ล่มอะนะ
อันเอียนน่ะมัน
อืม
แต่ถ้านอนเกินไปน้ำมันก็จะเข้าปากมัน
เป็นเขา ลูกบักน้อยขายน่ะมันเป็นดอกขาวแม่
เราต้องวัดให้ได้ระดับมันเวลามัน้ก้อน
โอ
มันบ่ดำสิได้เท่า
มันเอียงเวลาหดน้ำแล้ว
ครับ
มันจะไหลลงมาเลย
มันเป็นดอกขาว
อ๋อแต่กี้เราก็กินแต่ดอกดำขาวๆเดะเนาะ
ดอกขาวมันเหนียว
มันเป็นแบบนี้
เออ
อันนี้นางฟ้าดอกดำ
อืม
อืม
นางฟ้าเดี๋ยวมันจะออกคล้ายๆว่าพี่จ้อยถ้าเจ้าเพชรเดี๋ยวรอบมันจะโดนกว่า
อืม
เจ้าสิเก็บเธอเดียวเดี๋ยวนั่งถ่ายประมาณ15 มื้อก็จะออกเมื่อว่าคือเฮ็ดม้วนนี้ม้วนนี้มันจะออกสลับกันไปเรื่อยเฮาสิได้เก็บทุกมื้อ
โอ้หมู่ที่ข้อยเอาไปเนี่ย
จ้า
อืมแม่นอยู่
นี่ก็เลยแนะนำตัวนี้ดีกว่า
อยู่หั้นมันก็สิออกสลับกันจั่งว่าล่ะ
แม่นถ้าเอาตัวนี้ไปสอบเพื่อเทื่อเดียวคือจบแล้วก็อีก15 มื้อค่อยจะออกเทื่อนึงสนะมันจะซ่า
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันจะออกสลับกันไปเรื่อยๆ
หมู่นี้ออก
เก็บตัวนี้สมมุติเก็บก้อนนี้ก้อนมันสิสลับกันออกเราสิได้เก็บทุกมื้อนะลูกค้าก็สิได้คล้ายๆว่าคิดต่อเราได้
อืม อืม
ถ้าเฮ็ดตัวนี้เนี่ยโอ้ยออกเทื่อเดียวก็โดน
อันนี้ก็นางลมตินางฟ้า
จ้านางลมกับนางลมเท่า
นางลมครับนางลมเทาครับ
อันนี้นางฟ้าสีดำมันจะกะดอกเพื่อกันดอก
นางลมเทา ตะกี้เราคุ้นเคยแต่ดอกสีขาวๆเนาะว่าเห็นนางฟ้าสี
ขาวนะ
สีขาว
ขาวเด้อ
ฮังการี
ฮังการี
เจ้อ
นางลม
จ้า นางกะล่มตระกูลนางล่มคือกันล่ะแต่
สลับกัน
นางลมฮังการี
ว่านางลมฮังการี
ลูกบักน้อยมันเอาไปขายอันนี้มีแต่ดอกสี
อ๋อ
ถ่ายรูป
ขาวบ่มีดอก
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานคุณแม่ชี้
สี
ถ่ายไปถ่ายไป
ให้วะ
ถ่ายไปแล้วก็ไปเบิ่งเอา
พี่ๆ มาเบิ่งมาอธิบายได้นี่มาพี่มา <laughs> นี่
ยาบ่ยากดอกเขาเจ้ามีไม้ไผ่ได้หลายก็ส่วนมากก็ใส่ไม้ไผ่ล่ะเป็นหลักอยู่นี่เนาะตัวเหล้า
อืม
นี่เหล้าก็ใส่เหล้าธรรมดานี่ล่ะไม้ไผ่เขาตัดมาลำตรงๆเนี่ย
อืม
ใส่ไปเลยแต่4คูณ4คูณ2นี่บ่ยากดอกลงน้อยๆอันนี้มัน4คูณ6ตัวเนี่ยมันใส่ไม้ยาว
ครับ
เขาแค่สองแผงหันหน้าใส่กัน
อืม
ตัดมาไม้มาโอ้ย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 ปกติแม่โอ้ย
พวกผมไม่เสียเหตุกลางไปเลย
บ่เขาเฮ็ดตัวขอบมันจะได้พอดี700นะมันจะได้ข้างละ650โอ้ย 350
เบิ่งข้างในครับ อันนี้ ก่อนนี้ อันนี้อายุจักเดือนแล้วนี่
ไม
โอ้อันนี้ป่ระมาณ2 เดือน
2เดือนครับ
เดี๋ยวผมเขียนวันที่ไว้มันลบไป
เพิ่นว่าสิสลับกันดอก
โกโก้
พี่
มือเสียก็นะเบิด
อันนี้เก็บไปแล้วครับ
บอกดีว่ะ
นั่นนั่นนั่นเขาจะตีแล้ว
หือ
เขาบอก
เนี่ย มันขนาด เขียนวันที่ไว้จะลบเนี่ยได้เชื่อเดือน5แกว่าเปิดเดือน 6เดือนหยังเดือน7ป่ะ
อืม นี่เดือน7
เออประมาณเดือนกว่าๆ
7สิเดือน8แล้ว
จะเดือน8แล้ว แต่ว่าเขาใส่เชื้อไว้เดือนนึง
อ๋อ
ใหญ่ไว้ดีดอกมือน่ะแม่
โกโก้
จะเริ่มจากตัวนี้แหละตัวใหม่น่ะตัวนั้น
เอออัน
อืม
มันเป็นรุ่นเก่าแล้วตัวนั้นหลายเดือนแล้ว
ออกอันน้อยๆพ่อนั่นแหม่บัดนี้เปิดมื้อเช้ามาน่ะโอ้ยดอก
อืม
แม่เขาเก็บเสาแรงแน่
<chuckles> ใหญ่ใหญ่ไวเด้อ
แม่นใหญ่ไว้
เออใหญ่ไว้
แต่สมมติซ้ำนี่ ถ้าซ้ำนี่มาแล้วเขาเก็บแล้วเนี่ยพอ
กินกันจังไดกิน นั่นแหม่นั่นแหม่
อืม
เก็บแล้วแต่ซ้ำนั่นน่ะจะมาอึดเศร้าน่ะมันจะเป็นรอดๆของมันอยู่ดอก
อืม
อ๋อ
อืม
แต่เขาเก็บบานหลายก็บ่ดีมันแข็งได้เห็นนั่นน่ะ
อืม
ซ้ำเนี่ยก็พอเก็บได้
ส่ำนี้แม่นบ่พอเก็บอืม
จ้า
อันนี้มื้อเช้าตินี่
เออตัวน้อยน่ะมื้ออื่นเช้า
เก็บให้บุ
มื้อ
มันจะเป็น
มีแต่ดอก
เช้า
รุ่น
จังซี่ล่ะแหละมีแต่ดอกซ้ำนี่ล่ะแม่
อืม
ๆแต่สิมื้ออาจจะเป็นมื้ออื่นอันนี้มื้อฮื้อจังซี้มันจะเป็น
เก็บนั่นนี่แหม่
อืม
ล็อตๆของมัน
มีแต่ดอกบ่ทันได้บานดอกเก็บให้หมด
แต่ว่าถ้าอันนี้ก็อยากบานแล้วล่ะอันนี้จะเก็บเดี๋ยวนี้แหละจักหน่อยบ่าย
อืม
3จะเก็บแล้ว
ตอนนี้อั่น เก็บไปส่งตลาดติ
แม่นเก็บส่งตลาด
บ้านหนองบัวรึบ้านเรา
จ้าน้องบัว บ้านเฮามันหลายโพดคนรับบ่ไหวดอกขายบ่เบิด
อืม โอ้
รู้มันหลายคนนมพวกนี้ออกนี่
เก็บสามก้อนสี่ก้อนก็ได้
ว้าวเลย
สามก้อนเจ้าก็ได้แกงละแม่มึงจุ่มมันบักใหญ่
ช่างบ๊อบบี้ ตื่นตาตื่นใจครับอู้เหยียบหางหมากัดอยู่ตลอด
บักใหญ่นั่นล่ะ
ไปไปโกโก้ออกไป <chuckles> โกโก้
ออกไปแล้วมัน
ไปครับ
เจ็ดร้อย
ร้อยที่7
เฮ็ดอันเดียวกับ
โอ้ถ้าก้อนใหญ่ดอกมันก็สิใหญ่ตามจำนวนก้อนนั่นแหละ
โป๊ะ อืม
รถนี่พี่จ้อยเอารถนี่ไปมื้อนั้นน่ะ
อืม
ดอกมันก็ใหญ่เพราะว่าก้อนมันใหญ่อาหารก็หลายเนาะ
อืม แต่ใหญ่ไวอีหลีเผลอแป๊บเดียวเนาะอันนั้นน่ะโอ้
มันใหญ่เติบอยู่มันใหญ่
อันพอเปิดออกอะโอ้ยคือดอกใหญ่แต่ว่า
อืม
<laughs> สามก้อนนี่มันก็ได้ขีดแล้ว
อืม
เกินพุ่นแหละ
เมียเห็นสะออนหลาย
เจ้าขายโลเท่าใดอยู่บ้าน
บ่ได้ขายดอกมีแต่กิน
บ่เจ้าจะได้ขายวันนี้แหละ
ขายให้เพิ่น ก็
โอ้ยสิไปกินจะได้เบิดเนาะ
งวดว่างหนึ่งนี่ขาย
เขาขาย80 บาทบ้านเฮาอ่ะ
ที่เห็นเพิ่นขายเท่าใดขาย70ติขายพี่น้องกัน
บ่
อืม
อยู่นี่เขาขาย80 บาท นี่แกแล้วขาย80 บาท
อืม
อืมเอาไปเราก็สิขายพู้นแหล้ว
ผู้เราเขาสิแล้วคนก็ขาย100เด้อแต่ถ้าให้ผมขายโลละ100
อืม
อืม
เอาก่อนข่อยไปแล้วเขาไปเปิดเขาจะขายโลละ100เขาขายเป็นขีดนะแม่
อืม
ตั้งขีด
บักกอกครับ
สองขีด
โอ้แท็งน้ำหยังคืองามแท้
ฮะ อิหยัง
ใส่สีหยังเนี่ย
สีขีดินเด้าบ่ได้ใส่สี
โอ้
เอาขีดินปั้นเอาเลย
สิปั้นเอาเลย
เตาอบแหม เตาฆ่าเชื้อเพิ่นแหม
นี่แหละ นี่เด้เตาอบ เตาฆ่าเชื้อครับ
แกงกินจนได้เศร้าอยากแล้ว
กินแล้วนะ
ปลาก็เศร้าอยากแล้ว
หือ
อ้าว
ฮะเพิ่นเอาออกก่อน
ออกแล้วครับ วัตถุ
ตัดกล้วยให้เราก่อนเอา
วัตถุดิบ วัตถุดิบนำเข้ามาจากสุราษฎร์เลยครับ <laughs> สั่งมาจากสุราษฎร์เดินทางมาไกล จากใต้สู่อีสาน ไผ่สร้างมนต์
ถ่ายใส่ได้บ่สองอัน